ผิดพลาดไปบ้างขออภัยมาณที่นี้ แต่ผมสัญญาว่าผมจะเล่นให้พวกคุณดูจนกว่าผมจะเล่นถูกอะ ขอบคุณทุกคนมากฮะ เพลงนี้เคยร้องไปแล้วแหละแต่ ผมอยากร้องอีก <laughs> แล้วก็2 ปีฮะมันผ่านมาเร็วมาก ในความรู้สึกของผมนะ วันที่เพิ่งออกจากบ้านอ่ะ มันเหมือนแบบมันยังจำได้ ว่าเจออะไรบ้างออกมามีเสียงอะไรบ้างออกมาเจอใครทำอะไรบ้างเจอนักข่าวแบบไหนบ้างทำอะไรกันบ้าง มันยังจำได้มันยังเห็นภาพชัดอยู่เลย แต่พอมาดูความเป็นจริงแล้วมัน2 ปีแล้วฮะ ก็ หลายๆคนก็อาจจะบอกว่า2 ปีมันอาจจะเป็นเวลาที่แป๊บเดียวมันยังไม่นานเท่าไหร่หรอกคชา แต่ผมเชื่อว่าพอปีหน้าผมก็จะต้องพูดว่ามัน3 ปีแล้วครับพอปีหน้าผมก็จะต้องพูดอีกว่ามัน4 ปีแล้วครับและถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะพูดว่า มัน10 ปีแล้วครับ แล้วผมอยากจะบอกว่า ผมอยากจะให้ทุกๆคนไปด้วย ผมอยากจะบอกอีกเรื่องว่า ผมโชคดีที่เกิดมา มีคนดีๆคอยช่วยสนับสนุนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นพวกคุณทุกคนหรือแม้กระทั่งคนที่ไม่ได้มา คนที่กำลังเกาะไทม์ไลน์อ่านอยู่ว่าคชาร้องเพลงอะไร ผมมี ครอบครัวที่ดี ที่เข้าใจผม ผมมีมิตรที่ดี ไม่ว่าจะเป็นบ้านบุญอนันต์ที่ คอยสนับสนุนผมตั้งแต่ยังไม่รู้ด้วยว่า ไอเนี่ยมันเป็นใคร ซ้อมก็ซ้อมฟรี ไปกินของเขาฟรีอีก คือทุกๆอย่าง คือแบบถ้าไม่ใช่คนรู้จักกันจะมีเหรอวะแบบเนี้ย ซึ่งมันก็มีแล้วผมรู้สึกว่าผมโชคดีแล้วครูผมเคยพูดไว้คำหนึ่งว่า นักร้อง อยู่บนเวทีคนเดียวไม่ได้หรอกนักถ้าเปรียบ ยกตัวอย่างให้เห็นได้ง่ายๆเป็นคำของอาจารย์ผมเลยอาจารย์บอกว่านักร้องก็เหมือนคิง แต่คิงจะทำอะไรไม่ได้เลยถ้าไม่มีขุนพล ต่างๆขุนพลเหล่านี้ก็คือนักดนตรีที่อยู่บนเวที ถ้าไม่มีพวกเขา ผมมายืนร้องบนเวทีอย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้แน่ๆแล้ว ต้องขอบคุณนะขอบคุณทุกคนเลยครับ ขอบคุณดาราเซขอบคุณแฟนๆขอบคุณบ้านคุณนันๆขอบคุณทุกโอกาสที่ผมได้มา นี่เพิ่ง2 ปี ไม่รู้ข้างหน้าจะมีอะไรอีก ไม่รู้ข้างหน้า แต่ผมจะทำให้เต็มที่ ให้พวกคุณได้เห็นแล้วคอยมองผมอยู่ว่ามันทำได้ จริงๆขอบคุณทุกคนมากๆครับที่มาในวันนี้